อีค้างนะมันต่อแลเก่ง
ว่าหนูละสวย
อนาคตอีค้าง
สาวดอกไม้ลูก
ฝังไว้ครับทุกคน อนาคตอีค้างฝังไว้ครับทุกคน อีกหน่อยก็คงไม่พ้น สำเพ็ง
เฮ้ยไอ้ข้างแม่สันดานลูกแล้ว
แม่
ไม่เอาไม่เอาลูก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 นิ่ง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 ไม่สวยไม่สวยร้องไห้ไม่สวยลูกไอ้หนูว่าว่าแต่วันเนี้ยแต่งตัวสวยจังจะไปไหนอะลูก้
โอ ยนี่แม่แกนี่ไม่รู้อะไร
ทำไม
วันนี้นะแม่วัดบ้านทุ่งเรไรก็มีงาน
ฮะตายแล้วแม่นึกว่าจะทำงานไม่รู้อะไรกับเขาเลยลูก
โอ้โหแก่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละแม่ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าแก่อย่าแก่
อยากแก่ไง
แม่จ๋า
ไงลูก
วันนี้นะฉันนัดเพื่อนฝูงไว้มากมาย
เหรอ
จะไปเที่ยวแม่
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ถ้าจะไป ขอตังค์ เอางี้ละกันนะลูกนะตอนนี้แม่ไม่มีเลยเดี๋ยวแม่จะงัดกระดานไปขายให้เอ็งยืมใครได้ยืมไปก่อนเดี๋ยวแม่งัดกระดานขายได้จะเอาตังค์ไปให้ที่วัดนะลูก
ดีค่ะคุณแม่
รีบไปรีบมานะแม่เป็นห่วงไปเลยลูกไปเลยลูก
แม่ลำสวยซะด้วย
อาลิเกนักลำไปบ้า
อ๋อลิเกนักลำ
สา สา สาโอ้ย
โอ้โห
ละนาดนี่ตีดีจริงๆเลยนะ
เออ
รับอะไรหลายเที่ยวจังละพระคุณ
เออ
เพราะคนอื่นออกมาก็รับดีไปหมดเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเราสองตัวออกมาไม่ได้รับกระทอนกระแท่นอย่างนั้นไม่รู้นะ
เขารับดีแหละ
เอางี้เอางี้บอกไปเลยว่าเอาสั้นๆแล้วได้ใจความ
เอาสั้นๆบอกเขาไปเลยเอาสั้นๆใช่แล้ว
สั้นๆแล้วได้ใจความ อ้าวมา อุ้ย
บอกเขาดีๆสิ
โอ้มันสั้นเกินไปไหมนะ
สั้นเกินไป
สั้นเกินไปเอารอบเดียว
เออ แม่ลำสวยซะด้วย
ยกมือคำนับ กราบท่านผู้ชม โอ้แม่ตากลมยิงชาย มาดูลิเก กันมากมาย ขอบคุณ หญิงชาย น้องพี่ งวดนี้เสียไป ไม่ต้องเศร้าโศก
อ๋อ
เพราะงวดหน้ามันมีหกสองสี่
ให้หวยเขา โอ
อ้าว บ้รมอาจารย์ครู
อ๋อ เป็นลิเกต้องร้องเหรอ
อ้าวลิเกก็ต้องร้องสิคนนั้น
อ๋อขอสักนิดนึงครับขอสักนิดนึง
อะไรขออะไรกระทิงแดง
ตลก สวัสดีครับพี่น้อง พออ้าปากร้องลงเลย
จะร้องทำไมแล้วน่ะ
อะไร อ้าวก็เป็นลิเกไง
โอ้โห
ก็ยังร้องไว้แล้ว
ร้องหน่อยเดียวเอง
ก็หน่อยเดียวไงขอหน่อยเดียว
นี่พูดก็พูดเถอะทุกวันนี้เราสองคน ฉันชื่อไอ้คอร์ด
ชื่อไอ้เขียว
สองคนเป็นผัวเมียกัน
อ้าว
ไม่
ไม่ใช่
เป็นอะไรกันล่ะ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อสองคนเป็นเพื่อนกัน
เออ
ไม่ได้เป็นผัวเมียกัน
ไม่ได้เป็นหัวเมียกัน
แต่มึงเป็นเมียกู
อ่ะ ถามอะไรหน่อยเหอะ
ว่าไง
พี่เตี้ย
ว่าไงผมถามมาเลย
นี่หัวคนหรือลูกนิมิตวะ
อ้าว ลูกนิมิตไอ้หืยลูกนิมิตบ้านมึงไม่ขนหรือไงเล่า
อ้าว
ทำไมเราอยู่กันมาตั้งนานยังไม่รู้จักหน้าไม่รู้จักหัวอีกเลย
นั่นนะสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดเสร็จเรียบร้อย ออกจากห้องสี่สิบห้าสิบแล้วไปกรมที่ดินเลย
ทำไม ไปไหน
ไปฝังหลักเขต
โอ้โห
มึงจะได้รู้อันไหนหน้าอันไหนหัวละเซ่
อ๋ออ๋อ
แม่
แล้วไอเนี่ย
ทำไมน่ะ
ขนไอเนี่ยแกเอาไว้ทำไม
เอาไว้ถากปี
อ๋อ เอาไว้ซะยาวเลยนะ
เนี่ยพูดก็พูดเถอะ วันนี้ หลวงพ่อหลวงพ่อไปทะเลาะกับหลวงพ่อมา
ไปทะเลาะหลวงพ่อมาไปทะเลาะเขาทำไมเล่า
เออ อาก็มาเช้าเนี่ยไม่อยากจะคุย
ผมไม่อยากจะคุยเล่ามาเล่ามา
หลวงพ่ออะไรตีพูดเลย
ไล่ตี
รู้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเล่า
เรื่องไข่
เรื่องใคร
เออ
ใครทำไม
อ่ะก็หลวงพ่อถามไงโอ้เฮ้ยใครเห็นไข่หลวงพ่อบ้าง
เออ
อ้าวเราคนซื่อเนาะ
คนซื่อ
เราเห็นเราก็ต้องบอกว่าเห็นไปตามความจริงบอกผมเห็นครับมา
เออ อ่า
เขาบอกว่าไอ้คอด
ทำไม
มึงเห็นตรงไหนกูก็บอกหลวงพ่อเลย
บอกว่า
เห็นไอ้ตอนหลวงพ่อขึ้นไปตีระฆังวัด
อ้าว หลวงพ่อเข้าใจเป็นใครหลวงพ่อสิ
ไม่ได้ ไม่ได้เห็นกูคนเดียวนะ
อ้าวใครเห็น
หมาก็เห็นมาแล้ววู้
หมามันจะรู้เรื่องหรือไงเรา
หลวงพ่อแกถือไข่ต้มขึ้นไปไง
อ๋อนึกว่าไข่ไอ้นั่น
นอไข่อะไร
ก็ไข่ต้มแล้วแหละ
อ๋อพูดให้ดีนะมึงนี่
ไม่เอา ฉันเรื่องไม่ชอบ
ทุกวันนี้เห็นแต่งตัวอย่างนี้
โอ้โห
แอบรักผู้หญิง
แต่แต่งแกกับฉันนี่นะแต่งตัวออกมาแทนที่จะช่วยกันสวย
ทำไมเนี่ย เป็นไง
ช่วยกันต่ำเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนี่พูดก็พูดแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
เหมือนกันเลย
นี่แอบรู้ไหมแอบรักใคร
แอบรักใคร
แอบรัก น้ำค้าง
ไม่ได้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 ของผม
ของใคร
น้ำค้างของผมทำไม
มึงหยุดเตเลยมึงหยุดเตเลย
ทำไมอ่ะอย่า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 
กูนี่แอบรักน้ำค้าง แล้วกูรู้ด้วยว่าน้ำค้างกรักกู
รู้ได้ไง
เพราะว่าเวลาคุยกันหัวนิ้วโป้ตีนน้ำค้างชี้มาทางกู
โอ้โหมองต่ำไปไหม
อ่ะก็แบบเขาบอกว่ารักเต็มตีนเลย
โอ้โหรักเต็มตีนเลยโอ้โหน้ำค้างของผมแน่นอน
เออ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องทะเลาะกันเดี๋ยวไปหาเจ้าขุนก่อนและพาเจ้าขุนไปหาน้ำค้าง
ไปด้วย
ถ้าเจอน้ำค้างปั๊บน้ำค้างรักมึงยกให้ถ้าน้ำค้างรักกูไอ้คอดมึงต้องยกให้กู
โอเค โอเค
แล้วมึงอย่าลืมผูกเลขท้ายเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไปแต่งงานกูกับน้ำค้างด้วยแล้วกัน
ได้เลย ได้เลยได้เลย
ถ้าน้ำค้างไม่รักกูกูจะขอเลย
ขออะไร
ขออย่าคอย
โอ้โหเอาแม่เลยหรือไง
มาลงประจานนั้นดู
แหม
รู้งานนั้นนะ
เรารู้งานฉันเรื่องเออ
เอางี้ดีกว่า ไปหาไอ้ขุนก่อนดีกว่า
ไป
ค่ำคืนเดือนไง ขี่ควายจะไปชมแรดก็มติของรัฐบาลให้เลิกใช้ถ่านหันมาใช้แก๊สปวดหัวเร็วเร็วไวๆปวดหัวเร็วเร็วไวๆถ้าเกิดช้าไปนะจะขาดกันแล้วเด้ลิเกเตี่ยวหัวโตเข้ามา
โอ้ ปวด ทำไม
ลิเกเตี่ยวหัวโตเข้ามาผู้คนฮือฮาลือกันแซ่ซัด
โอ้โหรู้หมด
แม่จ๋าถ้าอยากจะรวยเจ๊จ๋าถ้าอยากจะรวย
ทำไม
งวดหน้าซื้อหวย เจ็ดแปด
โอ้โหให้หวยตลอดเลย
ไปแล้ว
ไปเลยดีกว่า
น้องต้มมนตรี ถ้าเล่นไม่ดีอย่าติ มาอัดที่บองลิง สัตว์โลด กราบวอนป้าลุงเชียร์ให้ลุงโลด อัดที่บริษัทโลด ดีหลาย ช่วยเชียร์ให้ถนัด ไหวสวัฒนี เขาช่างใจดี ดันโดน อีกคนครับพี่ เฮียพีละพล น้ำใจดีล้นมากหลาย ผลิตภัณฑ์ไทย ของไร่เทพ เชิญผู้ชมเชิญเก็บ กันไว้ก่อน ของดีแบบนี้ ที่แน่นอนฟังผม วิงวอนกราบไหว้ พระพรหมลิขิต ชีวิตให้คุณ ขัดข้อง มองคุณ นอนคลาง หลงรักแก้มขาว สาวน้ำค้าง ทุกวัน แทบข้างเป็นไข่ ถ้าไม่ได้น้ำค้าง แม่หางตาคม คุณคง คืนคม กว่าใคร ชีวิตของข้า ก็คือไอ้ขุนคนนี้ ได้แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ก็คือน้ำค้าง เฝ้าแอบมอง แต่ไม่กล้าบอก ยามที่เจอน้ำค้างทีไร
มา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  แหม
ใจของไอ้ขุนคนนี้ แทบจะขาด
โอ้
แต่ยังไม่กล้าบอกรักน้ำค้าง ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใด เจอน้ำค้างจะ
เจ๊
โอ้ไอ้คอร์ด
แหม มึงนี่จริงๆเลยไอ้ขวย
ทำไม
จะมาที่ไรก็ไม่ให้ซุ้งให้เสียงมั่งเลยเนาะ
มึงอะแน่มาไม่สู้ไม่เสียง
ใครมา
กูต้องเป็นคนพูด
ใครมาใครไป
มึงอะแน่มากูต้องบอกว่ามึงมา
ใครมา
กูมึงมาสิเอ้า
อ่ะก็เรียกมึงมานี่ไงกูไม่ได้มาเนี่ย
อ้าว
มึงจะพูดยังไงวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้นี่มันงงอะไรมันเนี่ย
อาจจะงงยังไง
กูบอกว่ามึงอะมาหากู
อ่ะก็นี่ไงมึงที่กูนี่ไง
มึงนี่เนาะพูดตัวเองสับสนตัวเองปะเนี่ย
วกวนยังไงไม่รู้ช่วงนี้ประสาทไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ทำไมล่ะ
โอ้โหเป็นหนี้เงินล้านเยอะสิจะเก็บแล้ววะ
โอ้โห ลายไส้อย่ามาอยู่ใกล้ๆกูนะมึงอะ เออแล้วมีธุระหรือเปล่ามาหากู
อ่ะที่มีธุระมีธุระก็จึงมา
เออ
แม่จะบอกตรงแอบรักผู้หญิง
แอบรักผู้หญิง
เฮ้ย
แอบรักใครวะ
น้ำค้าง
เฮ้ย มึงมั่วหรือเปล่าน้ำค้างนั่นของกู
ทำไมเนี่ย ของใคร
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของกูนี่
เฮ้ย
ของกู
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรและอันที่จริงกูต้องรักใครเนี่ย
มึงอะแอบรักสมควรอยู่
เรื่อง
เออ
อ้าวใครให้เรื่องว่างงหมดแล้วเนี่ย
มึงอะเนี่ยให้เรื่องไอ้เป็นไรไส้ให้เรื่องเองยังมั่วเลย
งงอ่ะสิ
เออกูแอบรักน้ำค้าง
เออ
ทุกๆวันเนี้ยไปเจอน้ำค้างทีไรอะใจกูเนี่ยเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่ยังไม่กล้าบอกน้ำค้างเลย
จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
กูต้องรักสมควรใช่ไหม
อ้าวมึงรักสมควรดิ
กูก็แอบรักสมควรยังไม่เคยบอกความรักกับสมควรเลยหัวใจนะเต้นดังปูมปูมปูมเป็นกองเพลงวัดเลยล่ะ
แม่
หนูใจมึงจะเต้นแรงเกินไปแล้วเพื่อน
อ๋อไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วสำคัญวันนี้เป็นงานวัดกูจะพาน้ำค้างเนี่ย
เป็นไง
ไปไหว้พระปิดทองจะชวนน้ำค้างเนี่ย
เป็นไง
ไปเที่ยวงานวัด
อ่ากูก็จะชวนอีสมควร ไปไหว้พระเหมือนกัน
ดีทั้งสามคนเราถ้าเจอน้ำค้างแล้วก็เจอสมควรแฟนมึง
เออ
ก็ได้ชวนไปไหว้พระด้วยกัน
ไปอย่ามาช้าลิเกร้องแล้วต้องมีลำ
ลำสวยด้วยเป็นไง
โลกเอ่ยโลกโชคชะตา เกิดมา ชะตาหมุนวน
วงกว้างเนาะ
เดี๋ยวชั่วเดี๋ยวดี เดี๋ยวมีเดี๋ยวจน เกิดเป็นคน ไม่พ้นเวรกรรม แล้วแต่ดวง ปวงมนุษย์
ลำลำ
บางสูงสุด
ต้องต้องลำด้วยใช่ไหมอ๋อ
บางสุดต่ำ เดี๋ยวชั่วดี อยู่ที่กระทำสมดังคำ พระสัม มา
ลำสวยจริงๆ
แม่ ไม่ต้องกลัวเราก็ได้ลำสวยทุกคน
ลำสวยร้องดี
ขนาดน้ำ ท่วมอำเภอตะพานหินยังลำไปเก็บทีวีวงกว้างแล้วมึงเนี่ย
วงกว้างด้วยเป็นไง
มองชีวิต ให้คิดหนัก มันไหลหลัก ชักอ่อนล้า ได้รู้เห็น เป็นเกณฑ์ชะตา กำหนดมามันตัวละคร
เป็นไง
ไม่เด่นไม่ดี พอมีพอกิน ตามที่ศิลป์ที่ครูสอน
แม่
เขากำหนด เป็นบทละคร ให้ผมมาอ้อนเป็นกร ลิเก
เออเอ
ไปเพื่อน
แม่ เสียงดีจริงๆ
อเออเออเย่
อะไรเนี่ย
ลูกคอลูกคอ
อ๋อลูกคอ
อยากจะร้องมั่งดูการแสดงมีร้องต้องมีลำเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยจากพระเอกน้องต้อมมนตรี
อ๋อ ต้องมีลำ ลำสวยซะด้วย ต้อมมนตรี
พระเอกลำสวยในทีมงานลิเกตลกไอเดียเตี้ยหัวโต ลำสวยอยู่แล้ว
ลำสวยอยู่แล้ว
ขนาดน้ำท่วมสะพานหินน้องต้อมกูยังลำไปเก็บตู้เย็นเลย
เรื่อง
อย่าความจริงมาพูดสิ
นี่ ชมการได้ลำเดี๋ยวจะหาว่าลิเกเตี้ยหัวโต ลำกันไม่เป็นอย่ามัวช้าไปเลย
ใช่
มันหักไม่หาย ใจ เป็
ห่วง รักแสนเศร้าสวงสุดซึ้ง สุดจะเททาย ใจคิดถึง มานา ลำพึงพำพา แอบคิดถึงเขา ใจเราแทบขาด พอตกเป็นทาสรักเธอ แหมสมควร
อะไรพี่
นั่งไปก็ยิ้มไป
มันก็เป็นธรรมดานะพี่นะของคนเราที่เป็นผู้หญิงแล้วมีความรัก
มีความรัก
แหม ฉันน่ะสมคิดรู้นะว่าสมควรนะแอบรักใคร
ทำเป็นรู้มากนะพี่เนี่ยฉันไม่เคยบอกรู้ได้ยังไง
ดูสายตาใช่ไหมล่ะ
ใช่
จะมีใครได้ล่ะ ในหมู่บ้านเนี้ยก็มีอยู่คนเดียว
พี่ขุนน่ะเหรอ
นึกว่าจะไม่รู้ซะอีก
นี่นี่ฉันสมควรนะก็มีความรักเหมือนกัน
มีความรักแน่แน่แน่
ใช่ผู้ชายที่หล่อที่สุดในหมู่บ้านนี้ด้วย
ผู้ชายที่หล่อที่สุดในบ้าน
ใช่
ไม่มีใครอะนะพี่
มีสิมีอีกคนนึง
มีคนหล่อพี่ขุนด้วยเหรอ
มีอีกคนนึง
ใครบอกฉันดิ
พี่ขอด
พี่ขอดอะนะ
ใช่ หล่อไหมล่ะแหม
แหมสมควร
ทำไม
อย่าคิดว่าสมควรมีความรักเป็นแค่คนเดียวนะ
ทำไมล่ะ
ฉันก็มี
มีด้วย
ใช่สิ
รักใครอ่ะ
ฉันแอบรักพี่เขียว
โอ้โหกิเลกิเล
นี่เดี๋ยวก่อนนะต่างคนก็ต่างมีความรักแต่ฉันนะสิ ฉันเป็นผู้หญิงรักพี่เขามานานแล้วก็ไม่กล้าบอกเจอกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็ไม่กล้าบอกแล้วทีทำไงดีอะพี่
นี่สมควรเราเป็นลูกผู้หญิงก็จริงนะแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายสิทธิเท่าเทียมกันหมดไปบอกรักเขาเลยเขาจะได้รู้
บอกรักเลย
ใช่
ไม่น่าเกลียดเหรอ
ไม่น่าเกลียดหรอกเชื่อพี่
ไม่น่าเกลียดจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอมันน่าเกลียดมั้ง
แหมทำหน้าแหมไปเลยนะเร็วๆ
มันมันน่าเกลียดนะ
รีบไปดีกว่าจะไปบอกรักพี่ก่อนโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เดินยังไงเนี่ย
เดินยังไงเนี่ย
ถอดออกไปหมดเลย โอ้โห คนบ้าอะไรเอาลังนกไปตั้งไว้บนหัว
ผมเขาพี่
เอาเหรอ
เดินยังไงไม่ดูคนเลยเนี่ย
เอานี่คนเหรอเนี่ย
คนดิ
อุ้ยนึกว่าไม่ใช่คน ดูนิดเดียว
จะไปไหนครับแม่คุณคนสวย
อุ้ยรู้แล้วค่ะความสวยพ่อแม่ให้มาแต่เกิดเลย
เสือก
อ้าว ก็เมื่อกี้ที่ชมหนูอยู่นี่
ชมคนนู้น
อ้าวก็ชมกูไปเลย
ฉันก็มาจากข้างหลังแล้วก็จะไปข้างหน้านี่แหละจ้า
แม่ ให้พี่ไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอกฉันมากันทั้งสามคน
สวยจังเลย มาเป็นเมียพี่ดีกว่าไหมน้อง
โอ้โห นี่พ่อคุณรูปร่างอยู่แค่นั้นจะเอากูทำเมียแล้วดูพ่อครูสิ
ไม่รักเหรอ
ไม่รัก สู้เขาสมควร
พูดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เป็นผู้ชาย
โหเขาจะมีเมีย
มาเป็นเมียพี่ดีกว่า
อย่ามาพูดมากไม่อยากฟัง
ถอยไปเลยนะ
มองแล้วมันช่างน้ำหน้า คนเสียนิสัยถอยไปเถอะนะ เพราะเองไร้ค่าควรใคร
ยัง ยังโอ้มึงนี่ ห้าวจังเลย
เองไร้คุณค่า ราคาของคน อย่างดีก็ไม่พ้น หัวควาย
โน่นวัวควายโน่น
มีเยอะแยะนินทาทำไมอย่างนี้
เออ ยังยัง ควรระวังไปนะ
อารามขบทจนหมดฉบับแต่นางก็กลับรังเกียจ
อย่าเข้ามานะ
ยัง
แม้ทำแข่งขึงตึงเครียด
กัดมันมาจากไหนเนี่ย
มาเต้เข้ามาเต้โดนแน่
จะขอยัดเยียดบอกให้ เกิดความนิยมใช่ผมละยำ
ทำไม
ปุบปับขับปั้มนางไป
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไปไหน
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
เสียงอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ฮะ เป็นไรครับเป็นไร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 
โอ้โห
อ้า
โอ้โห
ว
โอ้ยโอ้โหมีซ้ำด้วยเป็นไง
ตีให้ฝุ่นกระจาย
กระจายกระจาย
โอ้โห
ฝุ่นกลบเลย
หัวซักมั้งเปล่า
เป็นไงยังก็ตอกเสาเข็มขึ้นบ้านใหม่เลยไหมล่ะ
เออ
มึงมาตีกูเรื่องอะไรเนี่ย
อ่ะเรื่องอะไร ไม่ทำเห็นอยู่เต็มตา
เออ
มึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้ทะลึ่ง
ผัวเมียกันเขาหยอกล้อกันเล่น
ไหนผัวเมีย
เนี่ยเมียกู
ผัวเมียที่ไหนนะไอ้ไปนี่แม่มึงนะเนี่ย
เฮ้ยไปบอกเขาทำไมเล่า
ก็ดูติลูกอะไรจะเอาแม่ทำเนี่ยฮะ
ไม่มีในเรื่อง ไม่มีแม่ลูกในเรื่อง
อ๋อในเรื่องไม่มีแม่ลูก
เออ
อันแน่
ในเรื่อง
แน่ใจนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยลูกมึงที่เรียนไม่จบมหนึ่งเนี่ย
มึงก็ไปบอกเขาหมดเลย
ตาย หลานหัวหน้ามานี่รู้ไหมใครเนี่ย
จัดการเลย ใครล่ะ
อ้าวหลานชายกูเอง
โอ้โหหลานชายมึงเนี่ย
กำลังปลุกปั้นเป็นดาวร้ายประจำตลกไอเดียเตี้ยหัวโต
เหรอ
โอ้โหสุดยอด
หัวแก้วหัวแหวนของกูเลยละ
เออ
นี่
เออ
เรียนนี่ เปี้ยเปี้ยเลย
โหแสดงว่า
โหเปียเลย
ลงมาหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวัน
เออ
หนึ่งปีมีสามร้อยสิบห้าวัน
เออ
เออ
หนึ่งสามร้อยสิบห้าวันไอ้เหี้ยไปโรงเรียนยี่สิบวัน
มึงก็ไปเผาหมดเลย
เอออย่าเอาความจริงมาพูดสิ
รู้ไหมเนี่ยทำไมต้องมาเล่นลิเก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ครูเชิญออก
อือหือ
โอ้เขาไล่ออก
น่าส่งเสริมนะพวกมึง
อะไรนะ
เขาไล่ออก
เชิญออกอายเขาลูกอย่าไปไล่ออก
แล้วมึงเป็นใครเนี่ยมายุ่งกับผัวเมียเขาเนี่ย
อ่ะจำไม่ได้เลยก็กูน้ามึงเนี่ย
พูดถึงในเรื่อง
ในเรื่อง
เออ
เฮ้อเอางี้ดีกว่า ไอเด็กหน้าอ่อน ยี่ตัวพระเรานี้ถอยไปซะ
ไม่ถอย
จะถอยไม่ถอยหรือไม่จะเอา
ไม่ถอย
เออโอ้ยเพื่อนกูโหดร้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหดว่ะ
ด้วยไอ้คอน
อย่าอย่าแม่อย่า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 เดี๋ยวปัดเอาเลือดหัวกูล้างส้นตีนมึงเสีย
อย่าอย่าใจเย็นใจเย็น โอ้โหมึงอย่าโมโหเลยวันงั้นน่ะ
ไอ้นากูเหมือนส้นตีนมึง
เฮ้ย
ไอ้ปิ๊ดไอ้แท็กไอ้แฟบ
โอ้โห โอ้โห
ไอ้แฟซ่าไอ้เซนไล
โอ้โห โอ้โห
ด่าแม่งให้ฟองฟัดไปเลยเป็นไงควร
มาหมดเลย ทำเหมือนแย่เนาะ
จะเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เมื่อวานก่อนซื้อกิ๊บไปตั้งสามสิบแปดหลูทำไมเนี่ยมาส่งตัวเองละควร
ก็แกจะบ้าหรือไง ฉันมีผมอยู่แค่เนี้ย ซื้อไปตั้งเยอะแยะ ฉันก็เหน็บแค่สองตัวอีกที่เหลือฉันก็ไปติดหางหมาหมดแล้ว
โอ้เป็นไงความรักกู
ทำไม
ไปอยู่ที่หางหมาไปซะหมดเลย ควร
อะไร
พี่บอกควรตรงๆเลยนะ
ทำไม
พี่นี้ <laughs> รักควรฮะจริงหรือนี่
เออ
ตกใจเอง
แล้วควรรักพี่หรือเปล่าฮะจริงหรือนี่
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ควรรักพี่ละฮะจริงหรือนี่
ไอชิปเผย
โดน โดน
ทำไมเนี่ย
เขาต้องตกใจมึงจะตกใจทำไมเนี่ย
ไอ้ก็มันไม่ตกใจกูก็ต้องตกใจเองสิ
มึงจะซ้อมไงเป็นนางเอก
บอกตรงเลยควรพี่รักควรควรรักพี่หรือเปล่า
ฉันไม่รักพี่หรอก
จะรักไม่รัก
ไม่รัก
หน้าด้านหน้าทนไม่มียางอาย
นั่น เฮ้ย เออ
ผู้ชายมาบอกรักไม่ยอมรักหน้าด้าน
แน่
หน้าด้านจริงๆกูเนี่ย
มันไง แน่
จำไว้เลยควร
อะไร
ควรรัก
โอ้โหดราม่าจริง
น่าสงสารจังเลย ใครเหยียบหางแก
กูไม่มีหาง ถ้าควรไม่รักพี่นะ
ทำไม
ชาตินี้ที่รัก
ดูปาก
เราของ
มันเพ้อแล้วล่ะ
เพลงของนางเอกเขา
มันต้องร้องโศกนะฉากเนี้ย
ไม่ต้องร้องโศกก็ได้พูดไปธรรมดาพอ
เอาว่า น่ารำคาญกว่ากูเนาะเป็นหัวหน้ายังร้องเลยไม่ได้ถ้าควรไม่รักพี่ เอาสิควร
อะไร
ทำไม
ตีนน้องควรทีบไปที่หน้าออกพี่นะโอ้โห
รีบเลยงั้นน่ะ
ไม่ใช่มึงบอกควรนั่น ไหวเหลือเกิน
เวลากูนี่แม่งถีบกูเอาถีบกูเอา
จำไว้เลยควรสักวันหนึ่งนะน้ำตาเธอจะเช็ดลูกสะบ้า
เฮ้ย
เออ
เช็ดหัวเข่า
ไปต่ำเหลือเกินเลย
เออ
อะไร
เช็ดหัวเข่า
หัวเข่าบ้านมึงไม่มีลูกสะบ้าไง
เออ
ก็บอก
ก็จริงของมันนะ
ลมไม่ดีไปคุยเองเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ขาด
ไปดีกว่าไปหา
ไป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 
พี่โคนเดี๋ยวดิ จะรีบไปไหนแล้วพี่ยังไม่ได้คุยกันเลย
จะรีบคุยอะไร
ฉันไม่ได้ขอบคุณพี่เลยนะพี่อุตส่าห์ช่วยฉันฉันก็ขอบคุณนะพี่นะ
เอาเอา เอาเอาเอา นี่นี่นี่ขอบคุณไกลๆก็ได้ขอบคุณอะไรใกล้ขนาดนี้แล้ว
มานี่มาใกล้ๆฉันไม่คันหรอกนะ
ทำไม ก็รู้อยู่แล้วแต่พี่มีธุระพี่ต้องไปเที่ยวงานวัด
แต่ฉันก็มีธุระกับพี่เหมือนกัน
มีธุระอะไรก็บอกมา
พี่
อืม
ฉันใหญ่ยังอะ
โอ้
อะไรใหญ่ อะไรใหญ่ยัง
ก็เนี่ยตัวฉันใหญ่หรือยัง
อ๋อนึกว่าไอ้นั่น
นี่ อยากจะรู้เหรอ